สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย มาพบกับผมนะครับ คุยกับโต๊ะนะครับ วิเคราะห์บอลทรรศนะฟุตบอลทีเด็ดบอลต้องคุยกับโต๊ะนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้เนี่ยประจำวันที่ 19 เมษายน 2568 นะครับ คัดมาให้เลยนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะมีด้วยกันทั้งหมด 5 คู่ นะครับ ก็คู่แรกเนี่ยเป็นคริสตัลพาเลซพบกับบอร์นมัธนะครับเตะตอน 3 ทุ่มนะคู่ที่2เนี่ยเป็นเบรนท์ฟอร์ดพบกับไบรตันนะครับเตะตอน 3 ทุ่ม นะครับคู่ที่3เนี่ยเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเตะตอน 3 ทุ่มนะครับแล้วก็คู่ที่4เนี่ยเป็นเอเวอร์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเตะตอน 3 ทุ่มนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ย เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับแอสตันวิลล่าพบกับ นิวคาสเซิลนะครับเตะตอน5 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ ก่อนเราจะไปรับชม 5 คู่ที่จัดมาให้ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็สำหรับเมื่อวานเนี่ย คู่ไหนที่เข้านะครับ เข้าเป้าเนี่ยแล้วท่านใดได้ตามไว้เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่ ไม่เข้าเป้านะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีการผิดพลาดไปบางอย่างนะครับ ก่อนเราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ วิเคราะห์บอลคู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นคริสตัลพาเลซนะพบกับบอร์นมัธนะครับ เตะตอน 3 ทุ่มนะครับ 21 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยแพ้นิวคาสเซิลมาถึง 5-0 นะครับ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา 5-2 นะครับ ไปชนะไบรตันมา 2-1 นะครับ เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมา 1-1 นะครับ แล้วก็ ชนะฟูแล่มมา 0-3 นะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างบอร์นมัธนะครับ ก็นัดล่าสุดเนี่ยชนะฟูแล่มมานะครับ ไปเสมอกับเวสต์แฮมมา 2-2 นะครับ แพ้ให้อิปสวิชทาวน์ไป 1-2 นะครับ แพ้ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-2 นะครับ แล้วก็แพ้ให้เบรนท์ฟอร์ดไป 1-2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ head to head คู่นี้นะครับ คริสตัลพาเลซกับบอร์นมัธเนี่ยเคยเจอกันมาเนี่ยราวๆ16 นัดนะครับ เป็นคริสตัลพาเลซชนะได้ 6 นัดนะครับ เสมอกันไป 6 นัดนะครับ แล้วก็เป็นบอร์นมัธชนะไป 4 นัดนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันไปเนี่ยเสมอกันไป 0-0 นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นบ้านบอร์นมัธนะครับชนะ 1-0 นะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการเยือนบอร์นมัธเนี่ยแพ้บอร์นมัธไป 0-2 นะครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบอร์นมัธเนี่ยชนะไป 2-0 นะครับ ก็เล่นในบ้านของบอร์นมัธนะครับคริสตัลพาเลซชนะไป 0-2 ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย ดูเดือดจริงๆนะครับเพราะว่า 5 นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคริสตัลพาเลซ ชนะ 2 นัดนะครับ บอร์นมัธชนะ 2 นัดนะครับแล้วก็เสมอกันมา 1 นัดนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า 3 นัดล่าสุดที่ผ่านมานะเป็น AC บอร์นมัธนะสามารถเอาชนะได้ถึง 2 นัดนะครับแล้วก็เสมอกันไปนัดหนึ่งเท่ากับว่า ถ้าเอาฟอร์มปัจจุบันในปี 2023-2024 เนี่ยดูแล้วเนี่ยบอร์นมัธน่าสนใจมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ผู้เล่นคาดการณ์จะได้ลงเล่นของคริสตัลพาเลซและ บอร์นมัธกันดีกว่านะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นเฮนเดอร์สันนะครับเซนเตอร์แบ็ก3คนเนี่ยใช้เป็นเกฮี ลาซอกนะครับริชาร์ดนะครับ กองกลาง2คนเนี่ยใช้เป็นวาตันกับคามาดะนะครับฟูลแบ็กฝั่งซ้ายใช้เป็นมิเชลนะครับฟูลแบ็กฝั่งขวาใช้เป็นมูนอสนะครับ กองกลางตัวรุกเนี่ยใช้2คนนะเป็นอี เซ่กับซานะครับกองหน้าเนี่ยใช้เป็นมาเตต้า นะครับส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธนะมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะผู้รักษาตัวเนี่ยเป็นอาริซา บาลาก้านะครับ เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นซาบันยี่นะครับกับ ฟูจิเซนนะครับแบ็คขวาเนี่ยใช้เป็นสมิธนะแบ็คซ้ายเนี่ยใช้เป็นเคอร์เซตนะครับ กองกลางตัวรับ2คนใช้เป็นอาดัมกับคุกนะครับกองกลางตัวรุกใช้เป็นสกอตนะครับ ปีกขวาเนี่ยใช้เป็นเซเมนโยนะครับปีกซ้ายเนี่ยใช้เป็น โอทาร่านะครับกองหน้าเนี่ยใช้เป็นอีวานิวสันนะครับ ก็สำหรับแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นคริสตัลพาเลซต่อเสมอในบ้านนะครับตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมมองว่าฟันธงบอลต่ออย่างเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซเนี่ยจัดหนักให้แน่นอนนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ แย่ที่สุดของค่ำคืนนี้ก็คือน่าจะเสมอกันไป0-0นะไม่มีใครสามารถทำอะไรได้นะครับ เราไปต่อกันที่คู่ที่2นะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะเป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับไบรตัน นะครับคู่นี้เนี่ยเตะตอน 3 ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย นัดล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับอาร์เซนอลมา1-1นะครับเสมอกับเชลซีมา0-0นะครับ ไปแพ้ให้นิวคาสเซิลมา2-1นะไปชนะบอร์นมัธมา1-2นะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามา0-1นะครับส่วนทางฝั่งของไบรตันเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้าง drop ไปเยอะนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้มา2-2นะครับไปแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซมา2-1นะครับไปแพ้แอสตันวิลล่ามา0-3นะครับเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป0-0นะครับแล้วก็ไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา2-2นะครับ สำหรับ Head to Head คู่นี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดกับไบรตันนะครับเคยเจอกันมาเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดชนะ5นะครับเสมอกัน5นะครับเป็นไบรตันชนะ8นะครับ นัดล่าสุดที่เตะกันไปเนี่ยก็เสมอกันไปที่0-0นะครับ ก็ไล่กันมาเนี่ยก็เสมอกัน0-0อีกนะครับนัดที่3เนี่ยเป็นไบรตันสามารถเอาชนะได้2-1นะครับนัดที่4เนี่ยเป็นไบรตันไปชนะมา0-2นะครับแล้วก็นัดที่5เนี่ยเสมอกันมา3-3นะครับก็ต้องบอกว่า5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเสมอ3นัดจาก5นัดนะครับแล้วก็เป็นไบรตันชนะ2จาก5นัดนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอกาส ที่จะเสมอกันเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า คู่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็น แฟเคนนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นฟานเดอร์เบิร์กกับคอลินนะครับปีกซ้ายเนี่ยแบ็กต้องขออภัยนะแบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็นลีวิสพอตเตอร์นะแบ็กขวาใช้เป็นเอเจอร์ อาจานะครับแล้วก็กองกลางตัวรับ2คนใช้เป็นจาเน็ตกับนอร์กาดนะครับกองกลางตัวรุกเนี่ยใช้เป็นแดมการ์ดนะครับปีกซ้ายเนี่ยใช้เป็น เช็คเชดนะครับแบ็กปีกขวาใช้เป็นเอ็ม บิลโมนะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยใช้เป็นวิซ่า นะครับ ส่วนทางฝั่งของไบรตันนะครับมาในรูปแบบของแผน 4-4-2 นะผู้รักษาประตูเนี่ยเป็น เวอร์บูเกนนะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นดังกับ ฟานเฮเก้นะครับแบ็กขวาเนี่ยใช้เป็น อินเฮลวูดนะครับแบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็นเอสตูปิยานนะครับ กองกลาง2คนเนี่ยใช้เป็น บาเลบ้ากับอายาลี่นะครับปีกขวาเนี่ยใช้เป็นมินเทคนะครับปีกซ้ายใช้เป็น ดินก้านะครับกองหน้า2คนเนี่ยใช้เป็น เวลเบกกับเจาเปโดนะครับ สำหรับแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ต่อในบ้านนะครับเสมอนะครับตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้เนี่ย ฟันธงบอลรองนะครับไบรตันลุ้นชนะนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเพราะผมมองว่า ถ้าวันนี้ไบรตันไม่ชนะเนี่ยสกอร์เนี่ยน่าจะออกกันมาที่เสมอนะครับไม่น่าเป็นทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ นะครับ ดูกันต่อที่คู่ต่อไปนะครับคู่ที่3นะครับเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้เนี่ยเตะตอน3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่ นะครับเวสต์แฮมเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลมา2-1นะครับเสมอกับบอร์นมัธมา2-2นะครับ แพ้วูฟมา1-0นะครับไปเสมอกับเอเวอร์ตันมา1-1นะครับแล้วก็แพ้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลมา0-1นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับไปแพ้แอสตันวิลล่ามา0-3แพ้สเปอร์มา3-1นะครับเสมอกับคริสตัลพาเลซมา1-1นะแพ้ให้กับวูฟมา1-2นะครับแล้วก็แพ้ให้ลิเวอร์พูลมา3-1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ head to head ต่อเลยนะครับสำหรับคู่ที่3นะครับ เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะครับ5นัดหลังเคยชนะ12นัดนะครับ แล้วก็เป็นเสมอกันมา7นัดนะครับเราแฮมตันเคยชนะมา7นัดเช่นเดียวกันครับ ฟอร์มการเล่นด้วยกันเนี่ย ที่เจอกันมานะ5นัดหลังล่าสุดเนี่ย นัดแรกเนี่ยเวสต์แฮมชนะมานะครับ0-1นะครับนัดที่2เนี่ยเวสต์แฮมชนะ1-0นะครับ นัดที่3เนี่ยเสมอไป1-1นะครับนัดที่4เนี่ยเป็นเซาท์แฮมป์ตันชนะเวสต์แฮมไป3-1นะครับ และนัดที่5เนี่ยเป็นเซาท์แฮมป์ตันสามารถเอาชนะเวสต์แฮมไปได้2-3นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ผู้เล่นคาดการณ์จะได้ลงเล่นของทั้ง2ทีมนะครับ เวสต์แฮมนะครับมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอาโรล่านะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นคิวมานกับทาดิโบนะครับปีกแบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็นสกาเลตนะครับแบ็กขวาใช้เป็นฟานบิสซาก้านะครับ กลางตัวรับ2คนใช้เป็นวาดเพากับ โซเซกนะครับ กองกลางตัวรุกเนี่ยใช้เป็นปาเกต้านะครับปีกซ้ายเนี่ยใช้เป็นคูดัสนะครับปีกขวาใช้เป็นโบเวนนะครับกองหน้าใช้เป็นฟูกุกนะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะมาในรูปแบบของแผน 3-4-2-1 นะผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นแรมเดลนะครับ เซนเตอร์แบ็ก3คนเนี่ยใช้เป็นฮาร์ดวูดเบลลิสนะครับกับเบนาเล็กนะครับแล้วก็สเตเฟนนะครับ กองกลาง2คนเนี่ยใช้เป็นดาวเนตกับ อูโกชูวูนะครับอูโกชูวูนะครับแล้วก็ แบ็คขวาฟูลแบ็กนะครับใช้เป็นวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับฟูลแบ็กฝั่งซ้ายใช้เป็นแมนนิงนะครับ กองกลางตัวรุก2คนนะฝั่งขวาเนี่ยใช้เป็นเฟอร์นันเนสนะฝั่งซ้ายใช้เป็นดิบบิ้งนะครับกองหน้าใช้เป็นอาร์เชอร์นะครับ สำหรับแฮนดิแคปคู่ที่3เนี่ยเป็นเวสต์แฮมต่อในบ้าน1ลูกนะครับตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะ ในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าฟันธงบอลรองนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยถือว่าไม่ดีเอาเลยนะครับเวสต์แฮมก็ถือว่าแย่ นะครับการที่วันนี้เนี่ยเวสต์แฮมจะสามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ถึง2-0เนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะครับ คู่นี้นะผมมองว่าบอลรองเนี่ยแพ้ไม่ถึง2อย่างแน่นอนนะครับสำหรับสกอร์นะครับ เราไปดูกันต่อที่คู่ที่4นะครับเป็น เอเวอร์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เนี่ยเตะตอน3ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะนัดล่าสุดเนี่ยชนะฟอเรสต์มา0-1นะครับเสมอกับอาร์เซนอลมา1-1นะไปแพ้ลิเวอร์พูลมา1-0นะครับไปเสมอกับเวสต์แฮมมา1-1นะครับแล้วก็ไปชนะไปเสมอกับวูลแฮมป์ตันมาอีก1-1นะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์มเนี่ยกำลังเข้าฝักนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปชนะคริสตัลพาเลซมา5-2นะครับไปเสมอกับแมนยูมา0-0นะครับ ไปชนะเลสเตอร์ซิตี้มา2-0นะครับชนะบอร์นมัธมา1-2นะครับแล้วก็ไปเสมอกับไบรตันมา2-2นะครับ สถิติเคยเจอกันเนี่ยสำหรับ Head to Head เนี่ยเอเวอร์ตันเคยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 6 นัดนะครับเสมอกันมา 7 นัดนะครับอีก 19 นัดเนี่ยเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับนัดล่าสุดเนี่ย จาก 5 นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเสมอกันไป1-1นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเอเวอร์ตันไป2-0นะครับเอเวอร์ตันเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-3นะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอเวอร์ตันแพ้ไป0-3นะครับแล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอเวอร์ตันเสมอกันไปที่1-1นะครับดูจาก Head to Head แล้วเนี่ยผมก็มองว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่ากลัวมากกว่านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ผู้เล่นคาดการณ์จะได้ลงเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับทีมฝั่งอย่างเอเวอร์ตันนับเจ้าบ้านเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นพิกฟอร์ดนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นเบนไวท์กับ ทาโกกี้นะครับแบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็น ไมโกเลนโกนะครับแบ็กขวาเนี่ยใช้เป็นโอเบียนนะครับ คู่กองกลางตัวรับเนี่ยใช้เป็น กาเนอร์นะครับกับ กูเย่นะครับ กองกลางตัวรุกเนี่ยใช้เป็นโดคูเล่นะครับแล้วก็ ปีกซ้ายใช้เป็น NDA นะครับปีกขวาใช้เป็นฮาริสันนะครับกองหน้าใช้เป็นโบจ้านะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นออเตกานะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นดีอาร์กับคูซานอฟนะครับแบ็กขวาเนี่ยใช้เป็นนูเนสนะแบ็กซ้ายใช้เป็นกวาดิออนะครับ กองกลางตัวรับ 2 คนใช้เป็นซินวากับกอนซาเลสนะครับกองกลางตัวรุกเนี่ยใช้เป็นเดอะบอยนะครับปีกขวาใช้เป็นซาวินโยนะปีกซ้ายใช้เป็นโดกูนะครับกองหน้าใช้เป็นมามูดนะครับ สำหรับแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อนอกบ้าน 0.5 นะครับตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมมองฟันธงบอลต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์มดีร้อนแรงจริงๆสำหรับ ทีมนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า จาก Head to Head ที่เคยเจอกันเนี่ยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ไม่ว่าจะไปเยือนเอเวอร์ตันหรือว่าเล่นในบ้านนะครับ ก็น่ากลัวต่อ เอเวอร์ตันอย่างแน่นอนนะครับยังไงเนี่ยคู่นี้ก็ผมเลยแนะนำเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะเป็น แอสตันวิลล่าพบกับนิวคาสเซิลนะครับเตะตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ 5 นัดหลังเนี่ยเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดีนะครับชนะ4แพ้1นะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะปารีสมา3-2นะครับในศึก FA ครับนะครับ ไปชนะเซาท์แฮมป์ตันมา0-3นะครับแพ้ให้กับปารีสไป3-1นะครับ ชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์มา2-1นะครับแล้วก็ไปชนะทางฝั่งของไบรตันมา0-3นะครับแต่ว่านิวคาสเซิลนะครับ5นัดหลังเนี่ยชนะมา5นัดรวดนะครับโหร้อนแรงสุดๆนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปชนะคริสตัลพาเลซมา5-0นะครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา4-1ชนะเลสเตอร์ซิตี้มา0-3นะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดมา2-1นะครับแล้วก็ชนะลิเวอร์พูลมา1-2นะครับ สำหรับ Head to Head คู่นี้เนี่ยแอสตันวิลล่าเนี่ยเคยเอาชนะ นิวคาสเซิลไปได้5ครั้งนะครับเสมอกันไป9ครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของ นิวคาสเซิลเนี่ยที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง12ครั้งนะครับ สถิติที่เคยเจอกันนะครับก็ต้องบอกว่า5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยนิวคาสเซิลชนะมา3-0นะครับนิวคาสเซิลชนะไป1-3นะครับนิวคาสเซิลชนะไป5-1เสมอกันไป3-3นะเล่นในบ้านนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็เป็นแอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้3-0นะครับก็ต้องบอกว่า5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับที่สามารถเอาชนะ ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าไปได้นะครับสำหรับ การพบกันระหว่างคู่นี้นะครับเราไปดูที่ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นมาร์ติเนสนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นเดซี่กับตอเรสนะครับแบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็น มัตเซนนะครับมัตเซนแบ็กขวาใช้เป็นคอนซ่านะครับกองกลางตัวรับ2คนใช้เป็นเตเลมันกับคามาร่านะครับ กลางตัวรุกใช้เป็นแม็กกินนะครับปีกซ้ายเนี่ยใช้เป็นรัสฟอร์ดนะครับปีกขวาใช้เป็นอาเซนซิโอนะครับกองหน้าใช้เป็นวัตกินนะครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับมาในรูปแบบของแผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นนิกโป๊ปนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นซาชากับเบิร์นนะครับ แบ็กขวาใช้เป็นทิปเปียนะครับแบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็นลีวาเมนโตนะครับ กองกลาง3คนเนี่ยใช้เป็นกิมมาลายโตนาลีโจลิงตันนะครับกองหน้าเนี่ย3คนเนี่ยใช้เป็นมอร์ฟี่ยืนขวาสุดนะครับปีกขวา นะครับมาแบนบันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ บานนะครับยืนปีกซ้ายนะครับแล้วหน้าเป้าเนี่ยเลือกใช้เป็นอีซักนะครับ สำหรับแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นแอสตันวิลล่าต่อในบ้านเสมอ นะครับตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามองยากจริงๆสำหรับคู่นี้นะครับ ฟอร์มการเล่นเนี่ยดีทั้งคู่นะครับแต่ผมมองว่าดูจาก head to head แล้วเนี่ยนิวคาสเซิลน่ากลัวกว่านะครับผมก็เลยมองว่าฟันธงบอลรองนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยมีโอกาสคว้าชัยได้มากกว่านะครับ คู่นี้เนี่ยถ้านิวคาสเซิลได้ยิงเนี่ยผมว่าน่าจะยิงอย่างน้อยก็2ลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ช่วงสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะกับสรุปแนวทางฟุตบอลคุยกับโต๊ะนะครับประจำวันที่ 19 เมษายน 2568 นะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นคริสตัลพาเลซนะครับพบกับบอร์นมัธนัดเตะตอน 3 ทุ่มนะครับคู่นี้เนี่ยผมแนะนำเป็นต่อคริสตัลพาเลซในบ้านนะครับ -0 นะครับ คู่ที่2เนี่ยเป็นเบรนท์ฟอร์ดพบกับไบรตันนะครับเตะตอน 3 ทุ่มนะครับแนะนำเป็นรองไบรตันบวก0นะครับ คู่ที่3เนี่ยเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะเตะตอน 3 ทุ่มนะแนะนำเป็นรองเซาท์แฮมป์ตันบวก1นะครับคู่ที่4เนี่ยเป็นเอเวอร์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแนะนำเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้-0.5 นะครับและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นแอสตันวิลล่าพบกับนิวคาสเซิลตอน5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะครับแนะนำเป็นรองนิวคาสเซิลบวก0นะครับ สำหรับ 5 คู่ที่ผมจัดมาให้ในค่ำคืนนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะหากท่านใดเนี่ยมีใจตรงกันก็ตามกันเข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าหากท่านใดเนี่ยเห็นต่างนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เลยนะครับผมยินดีตอบ ทุกคอมเมนต์นะครับก่อนเราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้นะครับก็ถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ